ผมก็แสดงความเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าการที่ พรรคส้มเปิดทีมเศรษฐกิจหรือเปิดทีมงานทีมบริหารเนี่ย เขาหวังผลอะไรถ้าหวังผลเรื่องเกี่ยวกับมิติใหม่ทางการเมืองนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าถ้าถามว่ามันจะดึงคะแนนเสียงได้หรือไม่จากตัวบุคคลเนี่ย ถ้าผมได้ ระดับรับฟังและก็ตรวจสอบดูผมคิดว่า มันก็ยังไม่ได้บวกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนที่พรรคส้มเสนอมาเนี่ย อาจจะเป็น คนดี ในสายตาของพรรคส้ม แต่ว่าก็ไม่ได้เด่นและก็ไม่ได้เป็นคนดัง นะครับซึ่งก็ สังคมไทยเนี่ยเวลาที่จะเขาจะให้เครดิตหรือสนับสนุนใครหรือชื่นชมใครเนี่ยมันต้องประกอบด้วยดี-เด่น-ดัง แต่ว่าของพรรคส้มเนี่ยมันไม่ครบเครื่องไง ซึ่งมันต่างกับของพรรค ภูมิใจไทยอ่ะนะครับที่พอเปิดมาแล้วเนี่ยคนก็ น่าสนใจอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพรรคส้มพอเปิดออกมาเนี่ย ก็ถูก ขุดคุย ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของประวัติอยู่พอสมควร
อืม
เลยทำให้ผมชั่งน้ำหนักดูแล้วว่ามันก็ ไม่ได้บวกนะครับไม่ได้บวกเพราะดูแล้วเนี่ยมัน ไม่บวกไม่ลบอะในความเห็นผมนะ
อืม
แล้วก็จริงๆถ้าหากว่าเปิดเรื่องนี้มาหวังคะแนนเมื่อไม่ได้คะแนนก็ไม่รู้จะเปิดทำไม นะก็ไป เปิดตอนเป็นแล้วก็ยังดีกว่าด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าเปิดแล้วคนมันว้าวมันได้คะแนนมันดึงคะแนนคนมันเซอร์ไพรส์มากอะไรเงี้ยผมว่าได้แต่ว่าที่เปิดมาผมก็ยังไม่เห็นใครที่จะ
อืม
ถึงขนาด นั้นเลยอะครับ
อืม